อันนี้เราเช่า Summer House กันนะคะที่ Åland ก็จะมีเรือเล็กๆให้คันนั้นตรงนึงเอ้ยคันหนึ่ง อันนี้ก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งหนึ่งห้องนอน อันนี้ก็คือตัวบ้านนะคะ ราคาเช่าก็คืออาทิตย์หนึ่งห้าพันโครนเพราะว่าแฟนรู้จักกับเจ้าของบ้าน แต่ว่าเป็นเอ่ออะไรนะฝนตก อากาศไม่ดีเลยฝนตก ลมแรงมากตอนนี้ แต่คือลูกชายของแฟนนะคะ โดนเห็บหรือหมัดกัดนี่แหละ แล้วเขาติดเชื้อ เราก็เลยจะไปโรงโรงพยาบาลกัน ดูว่าเขาจะช่วยอะไรได้ไหม เพราะมันบวมบวมมากเลย วันนี้ก็เลยจะพาไปโรงพยาบาลกันนะคะ อีกประมาณสิบยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันแล้ว ก็คือที่เกาะเนี่ยมันจะมีมันจะมีโรงพยาบาลแค่ที่เดียวนะคะ พรุ่งนี้จะกลับแหละ เพราะว่าอยู่ที่นี่มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วคือฝนหรือว่าฝนตกหนาวจัดลมแรงเงี้ย ทุกวันเลยจนกระทั่งวันเนี้ยดีหน่อยแดดออกแล้วก็รู้สึกร้อนๆนิดนึงไม่เย็น ถ้านั่งข้างนอกอะไรเงี้ยใกล้จะกลับแล้วอากาศเพิ่งมาดี ตอนนี้ก็จะมีนี่ก็นั่งมองคนขับเรือออกไปตกปลาอยู่นะคะ ตรงนู้น ก็คืออากาศดีอะวันเนี้ย เสียดายที่ใกล้กลับละ เดี๋ยวยังไงถึงโรงพยาบาลหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็จะมีพวกสปีดโบ๊ทเล็กๆ ออกไปหาปลากัน อากาศดีมาก
Jag döda mig. Kolla. Det är så de säger när de ska döda någon när ska beröva. Att de bara Mm. Falklandskriget.
Oh ja.
Är inte det roligare?
Jo. But this is super interesting.